ไปดูเรื่องน่ายินดีของนักร้องหนุ่มที่โด่งดังในยุครุ่นพวกเรายุค 90 พี่เปปเปอร์ UHT นั่นเองนะคะ เห็นว่าตอนนี้บอกเลยว่าประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะสละโสดแล้วนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่นักร้องหนุ่มดีกรีด็อกเตอร์เปปเปอร์ รัฐศาสตร์นั่นเองนะคะ หรือว่าพี่เปปเปอร์ UHT ค่ะ คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานนะคะ แฟนสาวคุณครีมค่ะ คบหาดูใจกันมาจนความรักสุกงอมแล้วนะคะ พี่เปปเปอร์บอกว่าเป็นคลิปวันสำคัญผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีแคปชั่นว่าได้ฤกษ์จากผู้ใหญ่มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ขณะที่วางแผนกันไปก็รอดูสถานการณ์โควิดกันไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการประกาศจากทางราชการมาเรื่อยๆ ติดตามข่าวตลอด จนพิจารณาจากหลายด้านแล้วแหละ ก็เลือกเอาเมื่อวานนี้ค่ะว่าเป็นวันดีๆ จัดเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่บ้าน ก่อนจะบอกด้วยว่าจัดมาตรการป้องกันแล้วก็คัดทีมงานมาอย่างดีเลยนะคะ หลังจากนี้ที่เจ้าตัวลงคลิปไปก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยค่ะ น่ารักดีนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ